สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นไม้มงคลประจำราศีกันค่ะ วันนี้เป็นไม้มงคลประจำราศีมีนกันนะคะสำหรับราศีมีนเนี่ยเหมาะกับต้นนี้เลยที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นบอนไซนะคะ ต้นบอนไซเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะหาต้นไม้มาทำบอนไซได้หลายชนิดนะคะ อย่างอันนี้คล้ายๆซึก เขาเรียกต้นอะไรชาดัดไหมอืม อันนี้ก็ชาดัดนะคะ เอามาทำเป็นบอนไซก็สวยไปอีกแบบนะ ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เหมาะกับการดัดแปลงนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะปรับตัวได้ดีด้วยค่ะ จึงเหมาะกับการปลูกบอนไซแบบนี้นะคะ การปลูกบอนไซมี บอนไซเนี่ยก็มีความเชื่อกันนะคะว่าช่วยส่งเสริมให้มีความอดทนและสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ค่ะ การเลี้ยงดูก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็แค่ว่าเวลาถ้าเขามีกิ่งก้านที่แบบว่า ยื่นออกไปแบบนี้นะคะ เราก็ตัดออก เดี๋ยวเราตัดก่อน เนี่ยตัดออกให้เป็นทรงค่ะ เขาเคยมาทรงไหนเราก็ตัดให้เป็นทรงเหมือนเดิมนะ นี่เหมือนมีทรงตรงนี้ มีก้านที่ขึ้นขึ้นมานะคะ เราก็ตัดออก ให้เขาเป็นพุ่มสวยนะ เป็นพุ่มพุ่มยิ่งตัดก็ยิ่งแตกสวยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ ก็แค่นี้เอง อันนี้มันดูไม่สวย นี่ตัดออกไป พอตัดแล้วดูดีขึ้นเลย นี่ค่ะ ตัดให้เป็นทรงสวยแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้สำหรับการบำรุงก็สามารถใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนอะไรได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เราต้องพาเขาไปโดนแดดด้วยนะคะ อย่างเช่นช่วงเช้าสักอาทิตย์ละ สามสี่ ครั้งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่แบบว่าชอบแดดด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องไปวางกลางแจ้งนะ เป็นไม้ในร่มค่ะ และนี่นะคะก็เป็นไม้มงคลของชาวราศีมีนค่ะ หามาปลูกกันดูนะคะ เลี้ยงดูง่ายแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ